สวัสดีครับ ก็เพจคนเหนือครับ วันนี้นะฮะกับกิจกรรมดูแลผู้สูงอายุนะครับ
550ก็มี
วันนี้ป้าวิคำนะฮะหรือว่าแม่อำพรนามวงศ์นะครับ มาทำกิจกรรมนอกสถานที่นะครับ ในการดูแลผู้สูงอายุนะครับที่บ้านนะฮะก็วันนี้มากันหลายคนนะครับ มีคุณปิ่นแก้วนามวงศ์นะครับ ลูกสะใภ้นะครับ แล้วก็คุณดำปัทมพรนุชเปรมนะฮะผู้ดูแล คุณแม่นะครับ ก็พากันมาทำกิจกรรม นอกสถานที่นะฮะวันนี้มาไกลหน่อยนะครับห่างจากบ้านมาออกมาจากเชียงรายก็มาถึงแม่จัน แล้วก็มาถึงเข้าไปทางเส้นทาง อำเภอฝางแม่อายนะครับตีทะลุไปแม่แตงเชียงดาวสดไปเชียงใหม่นะฮะแต่วันนี้เขามาตีแม่อำเภอตำบลท่าตอนนะครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับที่อยู่นี่ก็ สูงสุดของบนองค์พระเจดีย์ เจดีย์แก้วนะครับ พระเจดีย์แก้ว ที่นี่เป็นด้านหลังนั้นเป็น พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับวันนี้ป้าแม่มาไหว้ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับ กิจกรรมวันนี้ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เรา พาคนเฒ่านะครับออกมาออกนอกสถานที่นะฮะตอนนี้แม่ยังแหงดีอยู่ครับไปสามารถไปไกลได้นะครับ ซึ่งวันนี้เรามาเกือบนับร้อยกิโลกันแล้วกันนะครับ ก็
ก็บ่50ก็
สบายมากนะครับสำหรับ
ที่กินไหนอยู่
ผู้สูงอายุนะฮะเราไปเรียนรู้และไปรู้จักกับวัดท่าตอนกับคุณแม่กันดีกว่าครับเชิญเลยครับ
มันหาที่ไหน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับผมก็ มากับกิจกรรมดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังพาแม่นะครับ มาไหว้พระครับ มาทำกิจกรรม นอกสถานที่กลางแจ้งนะครับ ที่นี่คือ วัดท่าตอนนะครับ และวันนี้นะฮะเราได้พาแม่นะครับ มาไหว้ พระเจดีย์แก้วนะครับ พระเจดีย์แก้วที่วัดท่าตอนนะครับ ซึ่งก็เป็น วัดที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นวัดที่ พุทธศาสนิกชนนะครับ จากทั่วสารทิศ มาพากันมาไหว้พระที่นี่นะฮะ ก็ก่อนจะขึ้นไปไหว้ องค์พระธาตุเจดีย์แก้วนะครับ ตี้วัดต้าตอนนี่นะฮะ ตี้แม่อายเจียงใหม่นี่นะฮะ ก็พาท่านชมวิวโดยรอบก่อนที่จะเข้าไปชมวัดพระธาตุ ขึ้นไปชมพระธาตุเจดีย์แก้วนะครับ ที่นี่คือต้าตอนนะครับ ตำบลต้าตอน อำเภอแม่อาย เจียงใหม่ครับ ตี้เห็นลิบๆ นั่นก็เป๋นแม่น้ำแม่กกนะครับ ตี้ต้าตอนนะครับ ก็เป๋นวิวทิวทัศน์เมื่อท่านขึ้นมาตี้จั๊นตี้ 8 นะครับ เจดีย์แก้วนะฮะ ก็จะมีลานชมวิวอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาละครับท่านครับ เฮาไปชมความงาม และไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในพระธาตุแก้วกันดีกว่านะครับ เชิญตวยผมมาเลยครับ ก็ช่วงนี้นะฮะ เป๋นช่วงตี้ทุกคนก็หลบภัยโควิดกั๋นนะครับ ดังนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวจึงบ่ค่อยมีนะครับ วันนี้มีก้าเฮาสองสามคนนะครับ ก็จะมีผม คุณปิ่นแก้ว แล้วก็คุณดำนะฮะ ผู้ดูแลนะฮะ อันนี้เข้ามาถึงชั้นแรกนะครับ ด้านในนี่จะเป๋นตี้เรียบลาดนะฮะ เพราะฉะนั้นจึงเหมาะสำหรับปาผู้สูงอายุ ปาคุณป้อคุณแม่ คนแก่คนเฒ่านะครับ มาชมได้นะครับ นี่จะเป๋นชั้นแรกนะฮะ ชมเกี่ยวกับรูปปั้นพระพุทธรูปนะฮะ ปางต่างๆ นะครับ ก็มีทั้งแนวของแบบไทยแบบจีนตวยนะฮะ แล้วก็ศิลปะแบบล้านนาของเฮานะครับ มีพระพุทธรูปจำนวนมากนะครับ ปางต่างๆ เป๋นโบราณวัตถุนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ก็นี่แค่เป๋นชั้นแรกนะครับท่านครับ วัดท่าตอนนะครับ เป๋นวัดประจ๋ำอำเภอ ตั้งอยู่ตี้บ้านท่าตอนนะครับ ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเจียงใหม่ครับ เป๋นวัดตี้มีทิวทัศน์งดงาม อยู่บนไหล่เขาเรียงรายด้วยศาสนวัตถุ ถาวรวัตถุต่างๆ ตี้ก่อสร้างอยู่นะครับ มีพื้นที่ทอดยาวไปต๋ามไหล่เขาเป๋นจั๊นๆ นะครับ รวมทั้งหมดเก้าจั๊นนะครับ มองเห็นได้แต่ไกลนะครับ เมื่อท่านขึ้นไปบนวัดนะครับ สามารถมองเห็นพื้นที่ของอำเภอแม่อาย และก็ภูเขาต่างๆ ทิวทัศน์สวยงามมากเลยครับ นี่คือพระธาตุท่าตอนนะครับ ของเดิม บ่ทราบสมัยก่อสร้างว่าสร้างมาเมื่อใดนะครับ แต่ฮู้ว่าเมื่อคราวครูบาศรีวิชัยนะครับ ได้ขึ้นมาบูรณะพระธาตุสบฝาง พอมาถึงท่าตอนนะครับ ท่านบอกหื้อจาวบ้านว่าขึ้นไปค้นพบพระธาตุตี้บนภูเขา จาวบ้านก็พากั๋นขึ้นไป ถางป่าแล้วก็ค้นหานะครับ แล้วก็ค้นพบพระธาตุเก่าแก่อยู่ในพุ่มไม้นะครับ นิมนต์ท่านครูบาศรีวิชัยบูรณะนะครับ ท่านก็ปฏิเสธ ท่านบอกหื้อไปนิมนต์ครูบาแก้วนะครับ กาวิชัยมาบูรณะ เพราะเป็นคู่บารมีของท่านนะครับ จาวบ้านก็พากั๋นไปนิมนต์ครูบาแก้วนะครับ มาบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็สร้างวัดขึ้นมาตี้นี่ วัดท่าตอนนี่เป๋นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญนะครับ ได้รับการยกฐานะจากวัดราช เป๋นพระอารามหลวงเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2534 ตั้งอยู่บนยอดเขาต่อเนื่องหลายลูกนะครับ บนพื้นที่ 425 ไร่นะครับ 2 งาน 95 ตารางวา แยกเป๋นพื้นที่ตั้งวัดชั้นล่าง 45 ไร่ 2 งาน 28 ตารางวา แล้วก็เป๋นเขตอุทยานพุทธศาสนาและสำนักปฏิบัติธรรมแหม 380 ไร่ 67 ตารางวานะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่เป๋นภูเขาลาดชัน ตี้มีตี้ราบริมน้ำแม่กกนะครับ บริเวณหน้านะครับ มีมหาโพธิสัตว์กวนอิม และบริเวณลานวัด ซึ่งก็มีพระบรมธาตุราชมังคลาจารย์สมานฉันท์นะครับ หรือพระเจดีย์แก้วประดิษฐานอยู่นะครับ เป๋นวัดตี้ท่านสามารถมาเยี่ยมชมทะเลหมอกยามเจ๊า และสูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ เนื่องจากท่าตอนนะครับ เป๋นชายแดนติดต่อกับรัฐฉานประเทศพม่า หรือว่าเมียนมาในปัจจุบันนะครับ จาวบ้านท่าตอนในสมัยก่อนแม้กระทั่งปัจจุบันนะครับ จึงมีชาวไทยใหญ่ปะปนกับชาวไทยพื้นเมืองมาตั้งแต่เดิมนะครับ ตั้งแต่พุทธศักราช 2424 ชาวฝรั่งนะครับ จื้อว่าคาร์ล บ็อกนะครับ ได้เดินทางโดยการขี่จ๊างมาสำรวจเมืองฝาง ก็พบว่าท่าตองหรือว่าท่าตอนเนี่ย เป๋นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ นะครับ มีกระท่อมราวประมาณ 12 หลังคาเรือนนะครับ กระจัดกระจายไปต๋ามริมฝั่งสองข้างทางของแม่น้ำกกนะครับ ท่าตองนะครับ เป๋นหมู่บ้านเงี้ยว หรือว่าหมู่บ้านไทยใหญ่แต๊ๆ นะครับ แล้วก็ในปี๋พุทธศักราช 2472 มีวัดไทยสร้างอยู่ลานว่างของหมู่บ้านตรงตี้เป๋นสถานีอนามัยในปัจจุบัน และเฮายังอยู่บนวัดนะครับ อยู่บนจั๊นบนยอดดอยนะครับ มองเห็นวิวทิวทัศน์ของบริเวณชุมชนต่างๆ ได้อย่างชัดเจนและสวยงาม และก็ 360 องศาเลยนะครับ ขึ้นต่อไปจั๊นตี้สองนะครับ ระหว่างขึ้นไปแต่ละจั้นเราก็ได้ฟังเสียงสวดมนต์นะครับ ซึ่งทางวัดเปิ่นได้เปิด ให้กับหมู่เราได้ ซึมซับเอาความสงบเงียบ เอาสมาธิ มาตัวนะครับ ตอนนี้ ผู้ดูแลสองคนก็กำลังทำงานหนักอยู่นะครับต้องอยู่ <laughs> ถือว่าผอมหมดนะครับเลี้ยงแม่ ทำงานหนักเลย ก็ถือว่านะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่เราได้ทำกิจกรรมในการส่งเสริมการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะฮะ คือกิจกรรมของเรานอกจากที่เป็นเรื่องของอาหารการกินเรื่องของ การ อยู่กับบ้านแล้วนะครับ กิจกรรมแห่งที่สำคัญ ที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยแช่มชื่นแล้วก็ได้เปิดหูเปิดตานะฮะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับให้เป็นแช่มชื่นบ่อยู่กับ เตียงหรือว่าบ่อยู่ในห้องเกินไปนะฮะอาจจะเครียดได้นะครับถึงปลาเปิดมาแอลนะฮะก็ สภาพแม่ตอนนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่นะฮะแข็งแรงสามารถเดินทางได้ เป็นร้อยๆกิโลได้นะฮะอย่างวันนี้นะครับมาที่วัดท่าตอน อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับจะได้แล้วนะครับถ้าท่านมีพ่อแม่มีผู้สูงอายุมีคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านมีผู้พิการก็ดีนะฮะ นั่งรถวีลแชร์ มาได้นะครับเพราะว่าบน องค์พระธาตุเจดีย์แก้วเนี่ยนะครับก็มีอยู่3-4 ชั้นนะครับ ก็สามารถพาเป็นนั่งรถวีลแชร์ขึ้นมาที่นี่ได้โดยบ่ลำบากนะฮะสะดวกสบายครับอย่าลืมครับวันนี้เพจคนเหนือฮะ มากับรายการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านครับปะกันใหม่ครับกิจกรรมดีๆครับสวัสดีครับ